สนุกครับ
แฟนคลับเยอะมาก แหม่ไม่รู้จะทำอะไรคิดถึงท่านจังเลยอ่ะ นี่ลงไปจะโดนตบไหมเนี่ยคุณน้อยค่ะอ่ะเดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดหน่อยให้คุณท่านชื่นใจครั้งสิคะ โอ้โห เป็นไงบ้างคุณท่านขามาที่นี่ Kangzen Kenko ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้
ครับผม ผมว่าคงไม่ใช่แค่แฟนคลับผมอย่างเดียวหรอกครับน่าจะเป็นลูกค้าด้วยนะครับผมก็
ถูกต้องค่ะ
ยังไงก็ขอเอ่อหวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับโอกาสดีๆในวันนี้ที่ให้ผมได้มามอบความสนุกให้ทุกคนครับผมแล้วก็
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ขอให้สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะแล้วก็การจัดงานทุกๆงานของ
ค่ะ
Kangzen ก็ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม
โอ้โหชื่นใจมากดูคุณท่านแบบนี้เนี่ยเป็นผู้ชายงานก็เยอะนะคะและที่สำคัญเนี่ยถ่ายละครเดี๋ยวมีร้องเพลงออกคอนเสิร์ตไปอีเวนต์งานเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่ดูเปล่งปลั่งมากไม่โทรมเลยอยากจะบอกเคล็ดลับในการดูแลตัวเองหน่อยคุณท่านค่ะคุณท่านเนี่ยมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างให้ตัวเองเนี่ยได้ดูดีขนาดนี้ไม่โทรมยังดูเปล่งปลั่งมีออร่ามาก
ครับผมช่วงนี้ก็มีความสุขนะฮะ
แค่นี้เหรอคะ แค่นี้
หมายถึงว่าเราทำให้ตัวเองมีความสุขนะก็ออกกำลังกายครับผมเขาบอกว่าการออกกำลังกายก็จะหลั่งสารบางชนิดออกมานะฮะทำให้
อ๋อออกกำลังกาย อื ม
หน้าตาสดใสนะฮะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับผมแล้วก็เลือกใช้แบบครีมหรือผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่เหมาะสมกับตัวเองครับผม
นี่คือเคล็ดลับเลยของคุณท่านเลยนะคะและนอกจากนี้เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมีผลงานอะไรบ้างคะที่อยากจะให้แฟนคลับหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยได้ติดตามคุณท่านอยู่ตอนนี้
ครับผมก็ยังไงก็ฝากผลงาน
ค่ะ
ซีรีส์ The โอ ซี Thailand ด้วยแล้วกันนะครับผมก็
อืมค่ะ
น่าจะ on on air วันที่ ยี่สิบ มกราคมซึ่งเป็นวันเกิดผมพอดีนะก็
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้โห
ถือเป็นของขวัญวันเกิดในปีหน้าครับก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะถ่ายทำมานานแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งฮะฝากของเล่นผมหน่อยนะจ๊ะวันที่ สิบห้า ตุลาครับผมก็ยังไงก็ไปเจอกันนะครับ
แหมชื่นใจมากนะคะอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณท่านเดอะสตาร์มากนะคะที่ให้เกียรติมาในงาน Kangzen Expo สองพันสิบห้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณท่านเดอะสตาร์หน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณท่านมากนะคะขอบคุณมากค่ะโอ้โหแฟนคลับมาเยอะแยะขนาด